อุ้ย
เราต้อง เปิดด้วยความรุนแรงเหรอ ปืนทอง ไป ไปไหนอะ
อยู่นี่เก็บตังค์อยู่
ดาวเนี่ย
ไม่ติด ไหน
<laughs> วัยรุ่นติดดาว
ที่แรก ที่แรก วันนี้เราจะทำอะไร
ฉีดสเปรย์เฟสไลน์โอ้
ตรงนี้เหรอ
กระเบื้องไม่ใช่กระเบื้องฝากระโปรง ทางไหนอะ
เดี๋ยว mark ให้ เขามาทำก่อนหน้านี้ละ รู้แค่ที่เดียวที่อื่นก็ต้องมาหา
นี่เหรอป้ายขาวๆนี่เหรอ
ใช่ขาวๆแดงๆมีให้กด
อ่ะ
E มีปะ
มี
เขาพ่นไปแล้วมันขึ้นว่า ลอสซันโตส
จุดที่สองล่ะ
อืมจุดที่สอง
อุ้ยโคตรเท่ โคตรสุดเท่5 จุด
ห้าจุด ห้าจุดเลยเหรอ
ไปขึ้นรถ ค่อยหาไป
เอ๊ะ
ค่อยขับไปเรื่อยๆ
อืม ไม่รู้อะ เพราะว่าไปค้นดูแมป มา ที่มันบอกว่ามีตรงไหนบ้าง เนี่ยตามจุดที่เขาบอกอะก็ตามหมุดที่เขาบอก
นี่คือจุดที่สอง
ใช่ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
ไปดูก่อน
มันเป็นป้ายเดียวกันอะป้าย โฆษณาอะไรสักอย่างเนี่ย น่าจะเหมือนกันนะมันคงไม่ได้พ่นกำแพงนะ
นี่ไง
นี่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 มันเด้งมาขึ้นพอดีเลย เอ้ยเมื่อกี้มันเหมือนภาพมันวาร์ปเด้งขึ้นมาไหม
ภาพมันยังไม่กด
เออมันไม่โหลด ว้าว
งา
จุดที่สอง
งา
ต่อไปจุดที่สาม
ไหนเอ่ย
จุดที่สาม แป๊บนะ น่าจะอยู่ใกล้ๆกันไหมเราขอดูแป๊บ มันมีหลายที่อ่ะ
ขับวนๆดูก่อน
นี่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  มา
ไม่ใช่ป้ายนี้ไหม
ใช่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นวาร์ปมาไหมล่ะป้ายเนี่ย
ป้ายมันป้ายแบบนี้ อ๋อใช่ใช่ใช่
เราต้องดูป้ายมันจะวาร์ปมา
ป้ายมันจะออกขาว
อือฮึ
ๆถามแล้ว
เออ แป๊บนะ อืม หาอีกจุดอยู่ มันติดดาวเหรอ
ไม่ติด
ตรงไหนอะ นี่นี่นี่ อยู่นอกเมือง
โอ้5 กิโล โอ้
หืม
รถสะบัด
อืม
ไกลจัง
ไม่รู้อะแมปมีให้อะ มันบอกว่ามีหลายจุดมาก โอ้ ถ้าใช้มอเตอร์ไซค์บินน่าจะเร็วเนาะ
ถึงแล้วเนี่ย
วันละห้าจุดใช่ไหม
ใช่
พ่นสเปรย์ อุ้ยพ่นสเปรย์จุดละหมื่นเหรอ
15,000ป่ะ
เหรอ ไม่ได้สังเกตดูตอนเงินเข้าอะ
15,000
เหมือนไปฮิวแมนแลบเลยใช่ป่ะ
เดี๋ยวก่อน มันอยู่บนไอ้ทาง
เหรอ ไปเลย let's go
ใกล้ถึงแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ
อืม ตรงร้านค้าตรงนี้ใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่สีส้มนี่หรือเปล่า
สีส้มหรือสีขาว
ไม่รู้ว่ามันวาร์ปมาไงที่เขาเห็นภาพมันวาร์ปมาเขาน่าจะว่าอันนี้
ลองดูกัน อ่าใช่ใช่ใช่
หรือว่าเขาโหลดช้าก็ไม่รู้ โอ้
15,000
15,000ใช่โอ้ได้เยอะอะวันหนึ่ง
สุดท้ายครับ
สุดท้ายที่น่าจะไกลหน่อยนะ
แซนดี้ชอป่ะ
ใช่ออกนอกทะเลนู่น
จริงด้วย
เฮ้ย
อืมว่าจะเข้าเบียดสวยๆสักหน่อย
เฮ้ยหมอกตก หมอกหรือควัน
บอก
ใจเย็นนะรถเยอะตรงเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยไดโนเสาร์
ต้นเป็นไร
หมุนติ้วเลยอ่ะ โอ้แสดงว่ามันต้องให้พ่นหน้าร้านขายของแน่ๆเลยไปทุกที่อะมันจะเป็นร้านขายของทุกที่เลยอะใช่ไหม
อ่าตรงนี้เหรอ
นี่ไง
ไหนอ่ะ
ป้ายเขียวนี่ใช่ไหม
นี่เหรอ
เพราะมันเป็นป้ายโฆษณาใช่อ่ะ ใช่ปะ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันเป็นป้ายโฆษณา
อ่าอุ้ย40,000
โอ้อันสุดท้าย40,000โอ้พรุ่งนี้ต้องทำอีกทำถึงวันไหนอะ
แจ๋วแจ๋ว ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยปลดล็อกปลด
หาตังค์
ตังเข้าบัญชีอีก 25,000ปลดล็อกเสื้อด้วย
ง่าย ดีเลย เฮ้ยอุ้ย จริงอะ
นั่นไงเด้งขึ้นมาน่ะ
ใช่ใช่ใช่ ของเขาก็เป็น
สุดยอดกล่องม่วงเธออยู่ไหน
โอ้ยอยู่ในเมืองลิเกียที่มันเป็นอะไรนะ ที่อยู่แถวคาสิโนอะ
อ่าอ่าอ่าไปทางเข้าเมือง
อือฮึ
เธอมาร์กกล่องม่วงให้หน่อย
นะกล่องม่วงของเขาเหรอ
ใช่ ของเธอเสร็จแล้วไปหาของเขาต่อ
ของเธออยู่ไหนอะ
อยู่ในเมือง ไปแถว
กล่องม่วงนี่ก็ได้นิดๆหน่อยๆเนาะ
ได้ได้กระสุนได้เกราะได้อะไรมาอยู่
ได้สแน็คใช่ปะ
เฮ้ย
เขาก็ชอบเก็บนั่นแหละได้เล็กๆน้อย
สนามม้าเหรอ
ๆอะไรเหรอ อืมไม่ใช่ที่มันเป็นอ่างน้ำอะ อ่างน้ำที่มีต้นมะพร้าวเยอะๆอะอ่างเก็บน้ำอะ
อ๋อ ตรงอู่
อืม
เพราะว่าจะอยู่ตรงนี้ไหม
เออเดี๋ยวเขาวิ่งหาเอา บางทีก็ได้ยินเสียงบางทีก็ไม่ได้ยิน อ๋ออยู่นี่
เฮ้ย เจอใกล้จัง
จะติดดาวไหม
นั่นน่ะสิ
อ่าไม่ติดได้ตั้ง16,000ได้เอาโม่ได้กระสุนกับสแน็คขนม เฮ้ยของเธออยู่ไหน
แล้วหมดเธอออกกัน นี่
อือฮึโอ้ไกลจังริมทะเลเลย
โอ้
อืม
อ๋อไปแบบไม่ชนนะ
นั่น
แค่สะกิดแค่สะกิด
<laughs> ก็ถือว่าชวนปะ
นิดหน่อยนิดหน่อย ไม่เสียหลักรถไม่เสียหลัก
<laughs> มันชอบตัดหน้านะระวังนะรถอ่ะ <laughs> โอ้
เฮ้ย
เกือบ
เจอละ
ไหน นี่เลยเหรอ ติดดาวแน่
ไม่ติด
ดูทรง
ฮ่าฮ่า
ดูทรง
ไป เดี๋ยว หาที่ออก
มืดตื้อ เฮ้ยลองไปดูชุดหน่อยสิมันให้แจกชุดอะไร
เอาเสื้อผ้าเหรอ
อืม เมื่อกี้ครบห้าอันนี้ละ อ๋อเสื้อผ้า ไหนมาเป็นระเบียบ
มันมือถือระเบิดผม
อ่ะอันนี้เสื้อเหรอ
เสื้อเหรอเป็นเสื้อใช่ไหม
Oh,
มันขึ้นอันล็อกอะ
hi.
เสื้อหรือกางเกง
You looking for anything special?
ไม่
เสื้อไหม
น่าเป็นเสื้อนะแต่ไม่รู้ตัวไหน
ของเขาไม่เห็นขึ้นดาวเลยไม่เห็นมีแท็กดาว เมื่อกี้ไม่ทันอ่านว่ามันปลดล็อกอะไร
นั่นน่ะสิ
There's like lots of stuff everywhere.
เนาะหาไม่เจอ
ดูวิวไปเดี๋ยวไม่ดี หาเสื้อใส่ข้างในตัวนึง
อืม ไม่ ไม่มีนะแต่เขาค้นหาเสื้อมันปลดล็อกอะ
ไม่เจอเหมือนกัน
กางเกงหรือเปล่า
ไม่น่านะ
เมื่อกี้มันขึ้นปลดล็อกถูกต้องใช่ไหม อืมมันไม่ขึ้นดาวอะ
Oh, I'm sorry. I
รองเท้า
thought. Whoa, hey there.
เฮ้ยใจเอี่ยม
เฮ้ย ลายนี้น่ารักมากเลยเธอมานั่งหน้าร้านที่ขายของนี่สิ
Socks.
มันมีรูปดาวขึ้นเยอะแยะเลยอันสุดท้ายอะปาร์ตี้อะลายน่ารักมาก
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นเชิ้ตไง
อ๋อ เฮ้ย ใส่ไหม หมูแพงจังอ่ะ
เออน่ารักว่ะ
แพงจังอ่ะ
บอดี้สูทก็ปลดล็อกอะ
เฮ้ยมีเสื้อเซลยัดด้วย เสื้อไว้ทำงานของ
You see anything you like?
เซลยัดอ่ะ
อืม อืม มันปลดล็อกอันไหนอะไม่เห็นมีดาว
I'm over here if you need me.
หรือว่าเราหาไม่เจอ
นั่นน่ะสิ เฮ้ยเสื้อเอ็มซีโคตรเท่
อืมเขาชอบลายอะ แต่แพงไหม
แพงแพงนะ
เป็นแสนเลยอะ ลายแมวอะน่ารัก เฮ้ยลายสีรุ้งลายเห็ดน่ะ มัชรูมเนี่ย เฮ้ยอยากได้ อ่ะแล้วมันอยู่ตรงไหนอะ มันปลดล็อกอันไหนอะเขายังไม่รู้เลย
นั่นน่ะสิ
เขาหาไม่เจอ
Hope you find it, I guess.
หรือว่าปลด ล็อก ร้านหมวก
หรอเป็นหมวกเหรอ
หมวกหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้อะที่กางเกงเสื้อหาไม่เจอแล้วมันจะปลดล็อกอะไร
รู้ว่ามันเข้าตัวมาแล้วหรือเปล่า
เหรอเออลองไปดูที่แต่งเสื้อผ้าสิ
ไม่ได้ฟิล์มแล้วนะ
เดี๋ยวเข้าไปห้องเสื้อผ้าก่อน เปลี่ยนยังไงอะเสื้อผ้า ดูยังไง
ตัว M accessory
เออมันต้องไปตู้เสื้อผ้าเราสิถึงจะมีตู้เสื้อผ้าใช่ไหม
บ้านหรือเปล่าต้องไปที่บ้านหรือเปล่า
ใช่
Asta.
เขาว่าน่าจะเข้าตัวแล้วแหละ
ใส่สูทไหม
สูตร
เดี๋ยวเป็น biker ก่อนเป็น
Yeah, just
biker
have a look around. Okay.
ไปโอเค
Lates.
ไป